สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องช้างเผือก Official นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทำรับฟังนะครับ ช่องช้างเผือก Official นะครับ กดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ วันนี้นะครับ ได้นำพระ ดีๆครับ เป็นพระยอดนิยมนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ วัดประสาทบุญญาวาสนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ พิมพ์ใหญ่เนื้อขาวนะครับ ปีศูนย์หกนะครับ ปลุกเสกหลายเกจิอาจารย์นะครับ ชื่อดังนะครับ อาทิเช่นนะครับ พ่อ พ่อโต๊ะนะครับ วัดประดู่ฉิมพีนะครับ หลวงพ่อเงินวัดยายหอมครับ พระอาจารย์ทิมวัดช่างให้นะครับ พ่อจงนะครับ วัดหน้าต่างนอกนะครับ ผู้ผู้เขียว วัด พระลง ปุนนะครับ ปู่ทิมนะครับ วัดระหันไร่นะครับ หลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ ซึ่งครับ พิธีนี้เป็นพิธีใหญ่นะครับ ได้นำ มวลสารอย่างเช่น เศษผงของพระสมเด็จบางพรมนะครับ และ หลวงปู่ทวดนะครับ ปีเก้าเจ็ดนะครับ มาผสมอยู่ในนี้นะครับ พระดีๆนะครับ พวกคุณไม่ต้องพูดถึงนะครับ และเป็นพระ ปลุกเสกหลายพิ คณาจารย์ด้วยกันนะครับ ดูชมเนื้อนะครับ นี่ครับ นี่จะ จะแตกสักหน่อยนะครับ มันก็กดพิมพ์นะครับ ครับดูความเก่าความอายุของเนื้อพระนะครับ ธรรมชาติของพระนะครับ การกดพิมพ์นะครับ ที่ใหญ่นะครับ นี่ รูนะครับสำหรับไม้งัดครับเอาพระออกนะครับ ออกจากพิมพ์นะครับ ซึ่งเอา มือจับ หรือ อะไรก็ไม่ได้นะครับนอกจากเอาไม้ งัดรูนะครับ งัดพิมพ์พระออกนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ พระหกสิบปีนะครับ ถ้าไว้สักห้าสิบปีจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับ บรรยายไม่ถูกนะครับ เนื้อจะเป็นน้ำมันเปล่าไม่รู้นะครับ เรา เราดูความเก่าอย่างเดียวนะครับ พิมพ์ทรงได้นะครับ ธรรมชาติครับ ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามครับช่องช้างเผือก Official นะครับ กดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ได้นำพระดีๆนะครับ มาลงในช่องนะครับ สวัสดีครับ